สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงเก่งพาเลาะนะครับคลิปนี้เราอยู่กับศิษย์เจริญการช่างครับ ศิษย์เจริญการช่าง สองพันยี่สิบสาม นะครับ คันนี้ โครง body ยังเป็นเหล็กนะครับ คันที่โชว์อยู่ส่วนปากนี่ก็จะเป็น เลสทั้งชุดเลยครับ ลูกดาวก็จะเป็นลูกดาวเลสแล้วก็จะใช้บูทยางครับไม่ต้องกลัวว่าจะขาดหรือจะแตกจะหักนะครับ คานปากก็เป็นสแตนเลสครับหนามากครับเป็นฉากประกบ คอนี่ก็เลส เลสหนาครับสวยมากส่วนด้านหน้านี่ไม่ได้รับน้ำหนักอะไรก็จะเป็น เลสโชว์ครับ จะเป็นคันนี้จะเป็นเลสมันนะครับ ไม่ใช่เลสเงา โครงโครงด้านนอกนี่เป็น เลสนะครับส่วนโครง body ด้านในนี่ก็ ใช้เป็นเหล็กนะครับเหล็กเหล็กก็จะเป็นเหล็กหนาหนาเช่นกันนะครับ งานก็สวยอยู่นะครับรอยเชื่อมรอยอะไร สวยแล้วก็แข็งแรง นะครับสเปคคันนี้ก็ ปากเกี่ยวสามเมตรครับตู้หกฟุตสี่ แล้วก็อุ้มสองตันครึ่งครับ ส่วนปั๊มก็จะเป็นปั๊มไดกินยี่สิบสามนะครับ เครื่องยนต์ Hino เจ โอ แปด ซี เจ ไฟว์ ครับ ช่วงล่างสิบสองครับ ตัวนี้ก้อนเป็นของ World Tractor นะครับ roller สิบเอ็ดลูก carrier สองลูกแล้วก็ล้อนำยี่สิบครับ ของเขาก็ ช่วงนี้ก็กำลังมาแรงนะครับศิษย์เจริญการช่าง คันนี้จะเป็นของสาขาหนึ่งนะครับของอู่ใหญ่ฮะ มอเตอร์ไดกินครับ แม่ปั๊มกับมอเตอร์เป็นไดกินทั้งชุดเลยครับ ครับ ส่วนก้อนก็ World Tractor สิบสองครับ เทอร์โบคู่ เนี่ย กำลังนิยมเลยครับ พอดีมารีวิววันนี้ตัว สี่เทอร์โบไม่อยู่เลยนะครับ ลูกค้ารับไปแล้ว สวยมากครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่สองล้านสามแสนสองหมื่นครับพี่น้อง ราคาเบาๆครับ หนามากครับเหล็กหนามาก เหล็กหนาแล้วก็ เลสก็จะใช้เป็นเลสเลสหนาเช่นกันนะครับแข็งแรงครับแข็งแรง รอยเชื่อมรอยรอยอะไรก็ถือว่า สวยเลยครับ ถังเชื้อเพลิงเลสครับ น่าจะได้ร้อยกว่าลิตรอยู่นะครับ แล้วก็ เสาตู้เสาคอนี่ก็จะมีเหล็กซับด้านในอีกหนาเป็นนิ้วครับแข็งแข็งแรงต้องบอกกันเลยว่าแข็งแรงมากครับ นะฮะ ส่วนคานนี่ก็จะมีเหล็กสามเหลี่ยมซับอีกทีหนึ่งซับเพื่อความแข็งแรง แล้วก็ ไม่ให้ดิน ไปค้างอะครับไม่ให้ดินไปค้างบนคานบนอะไร นี่ครับ ตรงนี้ก็จะมีเขาเรียกอะไรนะเป็นเพลาลอยครับเพลาลอยมาปั่นชุด ชุดปากอีกทีหนึ่ง ไม่ต้องกลัวเรื่ององศานะครับเวลายกขึ้นยกลงสายพานก็ยังคงตึงเท่าเดิมฮะนี่มีลูกลอกที่ที่ขยับได้ครับ นี่ครับ ออกแบบมาได้ดีครับ ออกออกแบบมาได้ดีทีเดียว ก็คือจะ จะสั่งต่อเป็น body เลสก็ได้นะพี่น้องโครงตู้เลสเลยก็ได้ครับ ราคาก็จะ up ขึ้นอีกนิดหน่อยนะฮะ สวยมาก ส่วนราวหนวดก็จะมีตัวนี่ครับ ตัวล็อกหนวดนะฮะไม่ต้องกลัวว่าหนวดจะหลวม เพราะว่า เพราะว่าล็อกไว้เลยนะฮะ ตอนนี้คิวที่อู่ก็ยังพอมีอยู่ครับ เอฟ ซี ท่านใดสนใจก็ ติดต่อสอบถามพูดคุยกับทางอู่ได้เลยครับหรือว่าจะคอมเมนต์มา สอบถามทางช่องลุงเก่งก็ได้ครับผม เดี๋ยวพบเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ